พลตรีประภัสร์ ภพสุวรรณผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองพันเอกนทีทิมเสนผู้บัญชาการเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองก็นำกำลังเจ้าหน้าที่อาหารเฉพาะกิจทัพเจ้าตากนะคะไปตรวจสอบบริเวณพื้นที่แนวชายแดนไทยเมียนมาค่ะซึ่งอยู่บริเวณหมู่บ้านบางมะหันตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายบริเวณนี้สังเกตจะเห็นว่ารอบๆนี่เป็นป่าเขาเป็นต้นไม้แล้วก็หลังจากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่มีการยิงปะทะกับคาราวานที่ขนยาเสพติดเข้ามาเหตุปะทะเนี่ยเกิดขึ้นประมาณสักช่วงทุ่มหนึ่งนะคะของวันที่สิบหกธันวาคมโดยขณะที่ทหารร้อยมหนึ่งเฉพาะกิจทัพเจ้าตากนะคะก็กำลังลาดตระเวนอยู่เฝ้าตรวจแล้วไปพบว่ามีกลุ่มชายฉกรรจ์ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ คนแบกสัมภาระมาเต็มเลยค่ะอย่างที่เห็นค่ะคุณผู้ชมเป็นเป้สัมภาระเดินลัดเลาะมาตามป่าเขาทีนี้ก็เรียกตรวจนะคะปรากฏว่ากลุ่มดังกล่าวค่ะยิงปืนมาก่อนไม่ทราบชนิดเนี่ยยิงใส่เจ้าหน้าที่ก็เลยทำให้มีการยิงปะทะกันประมาณห้านาทีหลังจากสิ้นเสียงปืนค่ะเจ้าหน้าที่ทุกนายปลอดภัยนะคะแล้วก็สามารถควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้กระทั่งช่วงเช้า เจ็ดโมงครึ่งเข้าไปตรวจสอบพบว่ามีศพตามแนวป่ารวมแล้วสิบห้าศพค่ะแต่ละคนเนี่ยแบกถุงพลาสติกสีดำบรรจุกระสอบฟางดัดแปลงเป็นกระเป๋าตกกระจายอยู่ตามพื้นรวมสิบเจ็ดใบแล้วก็ภายในเนี่ยมียาบ้าเยอะมากนะคะแต่ละใบมีเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น เม็ดเลยค่ะรวมๆแล้วของกลางก็คือ สองล้านสี่หมื่น เม็ดเป็นยาบ้าแล้วก็มีอาวุธปืนคาร์บินอีกหนึ่งกระบอกด้วยทีนี้ต่อมาช่วงบ่ายสามโมงครึ่งผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจรักษาราชการแทนเลขาธิการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญนะคะพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบเหตุปะทะที่เกิดขึ้นตามขั้นตอนของกฎหมายหลังจากนั้นก็นำของกลางส่งให้สถานีตำรวจแม่ฟ้าหลวงนะคะเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป โดยพลตำรวจโทภานุรัตน์บอกนะคะว่าท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินรวมทางรัฐมนตรียุติธรรมด้วยนะคะก็ได้พูดถึงเรื่องของยาเสพติดว่าต้องการลดความรุนแรงของปัญหานี้ในทุกมิติกำหนดพื้นที่เร่งด่วนตามมาตราห้าวงเล็บสิบตามประมวลกฎหมายยาเสพติด ประกาศเขตควบคุมและสกัดกั้นยาเสพติดไม่ให้เข้ามาในพื้นที่มีการจัดตั้งหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดทั้งสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือหรือที่เรียกว่า Task Force สามสิบห้า ถือว่าเป็นความร่วมมือของหลายฝ่ายค่ะโดยมอบหมายให้พลโทนฤทธิ์ถาวรวงศ์แม่ทัพน้อยที่สามนะคะเป็นผู้สั่งการสกัดกั้นยาเสพติดชายแดนภาคเหนือโดยเฉพาะพื้นที่ที่บริเวณนี้ด้วยนะคะชายแดนจังหวัดเชียงรายและที่เชียงใหม่มียาบ้าเนี่ยมากกว่าร้อยละห้าสิบถูกส่งมาผ่านเส้นทางนี้ด้วยค่ะโดยพลตำรวจโทภานุรัตน์ยังได้บอกด้วยนะคะว่าพอทราบเรื่องเหตุปะทะกันก็รีบเดินทางมาถึงทันที แสดงความขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยที่สกัดกั้นไม่ให้เกิดสิ่งเลวร้ายเหล่านี้เข้ามาในประเทศ เข้ามาทำลายเยาวชนทำลายลูกหลานของเราที่เป็นกำลังของชาติบ้านเมือง โดยการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนเช่นนี้ ถือว่าเป็นงานที่ยากลำบาก ตลอดระยะทางที่เดินเข้ามาสำรวจ เข้ามายังจุดเกิดเหตุรู้เลยค่ะว่ามันไม่ใช่งานที่ง่ายๆนะคะ ในการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ที่เป็นแบบนี้ รวมถึงเป็นหน้าที่ที่มีความเสี่ยงสูง ต้องขอบคุณนะคะในความเสียสละแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ